จากปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากและน้ำล้นตลิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำในช่วงฤดูฝนบนพื้นที่ลำน้ำยังและลำน้ำชีตอนล่าง โดยในปี 2560 จังหวัดยโสธรและจังหวัดร้อยเอ็ดได้ประสบกับปัญหาอุทกภัยจากอิทธิพลของพายุเซินกา และหลังจากนั้นอีกเพียง 2 ปีก็ต้องเผชิญกับเหตุอุทกภัยอีกครั้ง จากอิทธิพลของพายุโพดุลและพายุคาจิกิ ส่งผลให้ระดับน้ำในลำน้ำยังและลำน้ำชีตอนล่างเอ่อท่วมสูงขึ้น เกิดการกัดเซาะบริเวณตลิ่ง ผนังกั้นน้ำชำรุด เกิดน้ำหลากท่วมในหลายพื้นที่ ทั้งพื้นที่เกษตรกรรมและที่อยู่อาศัยของประชาชน กรมชลประทานได้เล็งเห็นถึงสภาพปัญหาและหาแนวทางแก้ไขมาตลอด โดยจำเป็นต้องมีการวางแผนแก้ไข เพื่อบรรเทาปัญหาอย่างเป็นระบบ เนื่องจากสภาพพื้นที่และระบบลำน้ำมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับพื้นที่ลุ่มน้ำข้างเคียง และระบบลุ่มน้ำหลัก จึงจำเป็นต้องใช้ระบบบริหารจัดการ การคาดการณ์และการพัฒนาสิ่งก่อสร้างใหม่ ที่สามารถบูรณาการแก้ไขปัญหาทั้งอุทกภัย และภัยแล้งในพื้นที่ควบคู่กันไปได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ กรมชลประทานจึงว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาให้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสม การบรรเทาอุทกภัยลำน้ำยังและลำน้ำชีตอนล่าง จังหวัดยโสธร จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีขอบเขตการศึกษาประกอบด้วย การศึกษาความเหมาะสม การศึกษาด้านเศรษฐกิจสังคม การศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์ การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม พร้อมดำเนินงานประชาสัมพันธ์ มวลชนสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของประชาชน สำหรับที่ตั้งและพื้นที่ศึกษาโครงการ ตั้งอยู่ในพื้นที่ลำน้ำยัง และพื้นที่ลำน้ำชีตอนล่าง ครอบคลุมพื้นที่ 6 จังหวัด 34 อำเภอ ประกอบด้วย จังหวัดยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี และเนื่องจากวัตถุประสงค์หลักของการศึกษา จะเป็นการบูรณาการการแก้ไขปัญหาด้านอุทกภัย และปัญหาการขาดแคลนน้ำควบคู่กันไป ดังนั้นในการพิจารณาศักยภาพโครงการ จะไม่ได้เน้นเฉพาะการแก้ไข และบรรเทาปัญหาอุทกภัยเพียงด้านเดียว แต่จะพิจารณาถึงการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุน และการเข้าถึงแหล่งน้ำต้นทุน เพื่อช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำภาคการอุปโภคบริโภค และภาคการเกษตรอีกด้วย โดยในขั้นตอนการศึกษาจะเริ่มต้นจากการจัดทำโครงการตามแผนหลักเพื่อการบรรเทาปัญหาอุทกภัย ซึ่งมีโครงการครอบคลุมทั้งในพื้นที่ลำน้ำยังและลำน้ำชีตอนล่าง โดยภาพรวมโครงการประกอบด้วย 8 กลุ่มโครงการ จากนั้นจะพิจารณาจัดลำดับความสำคัญโครงการตามแผนหลัก พร้อมทั้งคัดเลือกโครงการที่มีความสำคัญสูงสุด 3 ลำดับแรก ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการแก้ไขปัญหาที่สอดคล้องกัน มีพื้นที่เป้าหมายที่เกี่ยวเนื่องกัน เพื่อมาทำการศึกษารายละเอียดต่อในขั้นตอนการศึกษาความเหมาะสม ประกอบด้วย 1. โครงการปรับปรุงขุดลอกลำน้ำยัง มีรายละเอียดองค์ประกอบโครงการคือ 1. ขุดลอกลำน้ำยาง2ช่วง รวมระยะทาง 46 กิโลเมตร เพื่อรักษาความจุลำน้ำไม่ให้น้อยกว่า 250 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที 2. รื้อถอนฝายางบ้านใหม่ชุมพร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำ ซึ่งเมื่อมีการดำเนินการทั้งสองโครงการ จะช่วยลดความเสียหายจากปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากบริเวณริมลำน้ำยังในพื้นที่อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด และพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร และเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนในลำน้ำยังเพื่อการเกษตรกรรมและการอุปโภคบริโภคริมสองฝั่งลำน้ำยัง 2. โครงการผันน้ำน้ำยังมีรายละเอียดองค์ประกอบโครงการคือ 1. ปรับปรุงแก้มลิงธรรมชาติ 9 แห่ง และขุดลอกลำน้ำธรรมชาติ 1 สาย คือห้วยกุดปลาเข็ง 2. ก่อสร้างอาคารบังคับน้ำในลำน้ำสาขา 1 แห่ง คือประตูระบายน้ำห้วยวังยาง 3. ปรับปรุงคลองระบายน้ำ 4 สาย 4. ก่อสร้างประตูระบายน้ำในลำน้ำยาง 1 แห่ง คือประตูระบายน้ำบ้านดงแจ้ง ซึ่งจะช่วยลดความเสียหายจากปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำริมลำน้ำยังในเขตอำเภอเสลภูมิ ช่วยทดระดับน้ำในลำน้ำยังในช่วงฤดูแล้งเพื่อเติมคลองบุ่งเบ้า คลองกุดปลาเข็ง คลองวังหลวงสำหรับเกษตรกรริมสองฝั่งลำน้ำและช่วยเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนในลำน้ำยังบริเวณหน้าประตูระบายน้ำบ้านดงแจ้ง 3. โครงการแก้มลิงลุ่มต่ำน้ำนองถนนทางหลวง 2259 มีรายละเอียดองค์ประกอบโครงการคือ ก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองวังหลวงตัดถนน 2259 พร้อมอาคารประกอบ ซึ่งจะยังผลให้สามารถเก็บกักชะลอน้ำในช่วงเกิดอุทกภัยสำหรับเป็นน้ำต้นทุนการเพาะปลูกในพื้นที่แก้มลิง และยังเสริมความมั่นคงด้านแหล่งน้ำให้กับพื้นที่รับประโยชน์ด้านท้ายน้ำที่ใช้น้ำจากบึงบ่อแก่ บึงเกลือ และกุดปลาคูนของโครงการผันน้ำน้ำยังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อีกทั้งยังช่วยทดระดับน้ำในคลองวังหลวงให้สูงขึ้น ซึ่งจะทำให้เกษตรกรริมสองฝั่งคลองวังหลวง สามารถเข้าถึงน้ำต้นทุนได้สะดวกยิ่งขึ้น ทั้งนี้หากมีการดำเนินการโครงการพัฒนาแหล่งน้ำทั้ง 3 โครงการร่วมกัน จะช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยในภาพรวม และช่วยบรรเทาปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร และน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ด้วยความมั่นคงด้านแหล่งน้ำต้นทุนที่เพิ่มขึ้นกว่า 21.79 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาขาดแคลนน้ำในเขตพื้นที่เกษตรกรรมที่มีอยู่เดิม อีกทั้งในอนาคตยังสามารถพัฒนาพื้นที่รับประโยชน์ใหม่ได้เพิ่มขึ้น เป็นการเพิ่มรายได้ และสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับเกษตรกรในพื้นที่โครงการ สำหรับแนวทางในการลดผลกระทบจากการพัฒนาโครงการ กรมชลประทานได้กำหนดให้การออกแบบโครงการก่อให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุด มีการเปิดช่องทางเพื่อรับฟังความคิดเห็น ความต้องการ และข้อร้องเรียนของประชาชน พร้อมให้ที่ปรึกษาดำเนินการศึกษาด้านการชดเชยที่ดินและทรัพย์สิน พร้อมตรวจสอบกรรมสิทธิ์ที่ดิน เพื่อเป็นแนวทางในการจ่ายค่าทดแทนที่โปร่งใสและเป็นธรรม ในส่วนของการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม ที่ปรึกษาได้มีการลงพื้นที่สำรวจและเก็บข้อมูลในภาคสนาม ทั้งการเก็บตัวอย่างคุณภาพน้ำผิวดิน 6 สถานีจำนวน 2 ครั้ง เก็บตัวอย่างคุณภาพน้ำใต้ดิน 5 สถานีจำนวน 2 ครั้ง สำรวจสิ่งมีชีวิตในน้ำ 6 สถานีจำนวน 2 ครั้ง สำรวจเส้นทางคมนาคมขนส่ง พร้อมตรวจนับปริมาณจราจร 4 ตำแหน่ง สำรวจแหล่งโบราณคดีและประวัติศาสตร์ รวมทั้งสำรวจแหล่งท่องเที่ยวและนันทนาการในพื้นที่โครงการ เพื่อนำข้อมูลสภาพแวดล้อมปัจจุบัน สู่การประเมินผล จัดทำข้อเสนอแนะ และกำหนดมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญในการดำเนินโครงการขั้นต่อไป ตลอดระยะเวลาการศึกษาทางโครงการได้ดำเนินการด้านประชาสัมพันธ์ เพื่อมุ่งสร้างการรับรู้ ความเข้าใจ พร้อมเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ เข้ามามีส่วนร่วมในการเสนอแนะข้อคิดเห็นผ่านการจัดประชุมปฐมนิเทศโครงการ การประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 1 จำนวน 4 เวที การเข้าพบหารือกับผู้นำชุมชนและหัวหน้าส่วนราชการ การประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 2 จำนวน 4 เวที การประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการและกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านสื่อ กิจกรรมสื่อสัญจร เพื่อนำเสียงสะท้อนของท้องถิ่นมาวิเคราะห์ ปรับปรุงโครงการให้มีความเหมาะสมอย่างรอบด้านมากที่สุด ทั้งนี้ในการพัฒนาโครงการต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจ และความเข้าใจจากทุกภาคส่วน เพื่อเดินหน้าและผลักดันโครงการไปสู่การบูรณาการการบรรเทาปัญหาด้านอุทกภัย ที่ควบคู่กับการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างเป็นระบบ พร้อมส่งเสริมการใช้ประโยชน์ที่ดินทางการเกษตรอย่างเต็มศักยภาพ เพิ่มรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไป